ฝากกดติดตามด้วยนะคะพูดภาษาจีนยังไง
欢迎。
<laughs> เฮ้ยตื่นเต้น จบยังเนี่ย
จบแล้วค่ะ
โอเคนะครับผมไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมน้องยาดาขับรถนะครับซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ขี่มาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมาถ่ายรีวิวให้ดูเฉยๆว่าใครมาเรียนบ้างแต่ละครั้งแต่ละวันคนที่ตัดสินใจจะเรียนไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับผมเขาอยู่ประเทศจีนเนี่ยยังมาเรียนกับผมเลยนะครับบางคนบินมาเลยนะครับบินจากประเทศอังกฤษประเทศอะไรหลายๆประเทศที่บินมาหาผมแล้วก็มาเรียนนะครับก็เป็นคนไทยครับมีโอกาสกลับบ้านครั้งเดียวก็เลยอยากจะมาเรียนขับรถอันนี้ก็เป็นคนจีนนะครับชื่อว่าน้องยาดาเดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน ฝากกดติดตามให้ด้วยกันนะครับ สนใจเรียนนะครับโทรมาที่ 0883350072 เดี๋ยวเราไปขับกัน ใจเย็นๆโอเค นี่คือถอยรถแล้วนะครับ เอาละหยุดรถก่อนดีเดินหน้า โอเคหมุนพวงมาลัยไปทางขวา1รอบ2รอบแล้วก็ขยับรถ โอเคช้าๆนะ แล้วก็ค่อยๆคืนมาทางซ้าย โอเคหมุนมาอีกให้มันตรง อีกทีโอเค เปิดไฟเลี้ยวซ้ายหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคถูกต้อง ก็ยังผิดตลอดนะครับต้องเอาไปแก้ไขหน่อยนะ ยาดาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไม่เคยถูกเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นการเรียนรู้เดี๋ยวแต่ว่าอยากให้จำได้ถ้าจำไม่ได้ก็วิดีโอไปดูทบทวนเอาสำหรับคนที่เป็นคนที่ติดตามทาง YouTube ไม่ได้มีโอกาสมาเรียนก็ดูเอาเบรกก่อนมันเร็วเกินไป แล้วก็เตรียมออกไปทางโน้นนะ นี่นะครับเป็นการฝึกใช้พวงมาลัยเบื้องต้นนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ เบรกก่อน อันนี้มันซ้าย เบรกเบรกเบรกก่อนอย่าได้หยุดรถก่อน
ทำไมไม่
ขวาอยู่โน่น หมุนขวาไป ผิดอีกแล้วนะครับผม โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้ยังอยู่ในโหมดการฝึกไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราก็คืนพวงมาลัยมาทางซ้ายอย่าดาสองรอบเบรกก่อนเบรกก่อนหมุนมาทางนี้สองรอบ อย่าเพิ่งปล่อยเบรกนะหมุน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  หมุนมาทางนี้ เนี่ยนะครับบอกเลยว่าแรกๆมันจะดูยุ่งยากนิดนึงอันตรายด้วยนะครับมาขยับไปนู่นนะ ก่อนหน้านี้ผมบอกไว้ก่อนว่าผมหัดกับยาดามาแล้วสักช่วงหนึ่งแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาขี่อย่างนี้นะครับแต่มันยังมีอาการเกร็งแล้วก็ตื่นอยู่ไม่เป็นไรก็นี่แหละดูแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ซึ่งกันและกัน คืนกลับมาทางนี้ ปล่อยไปเรื่อยๆ ถ้าชอบวิธีการสอนนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ผมสามารถโทรเข้ามาจองวันเรียนได้ 0883350072 นะครับ ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็นอกสถานที่นะครับ รับสอน
คนจีนก็มาค่ะ
คนที่สนใจนะครับ นี่ก็น้องยาดาประเทศจีนเลยนะครับผมไหนพูดภาษาจีนหน่อยชื่อยาดาเป็นภาษาจีน
侯瑞群ไม่มีใครจำได้หรอกค่ะ
ตั้งตรงไป มันแปลว่าอะไร
แปลว่า คนนี้ชนะโชคดีค่ะ โชคดีตลอดค่ะ
<laughs> ดูเหมือนว่าฟังง่ายๆเนาะแต่ว่าเอาจริงๆก็เหมือนกัน สำหรับคนที่ติดตามนะครับ ฝากนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวายาดาเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้เลยเคาะลงเคาะลงถูกต้องละแบบนี้ แล้วก็ความเร็วที่เราไปถ้าเราไหวแล้วก็ ปล่อยจังหวะไปถ้าไม่ไหวก็เบรกด้วยปล่อยด้วย หมุนได้ละหนึ่งรอบพอก่อนไม่ต้องหมุนเยอะ ไม่ต้องหมุนเยอะ ค่อยๆดึงกลับมาทางซ้าย ให้มันเข้าเลนได้ ดีครับถูกต้องเลยถูกต้อง ซ้าย โอเค เอาละครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับก็ใครชอบไม่ต้องไปคิดมากมาเลยนะครับเรียนวันนี้ก็เป็นวันนี้นะครับนี่เห็นไหมเรียนแป๊บเดียวนะครับก็เริ่มขยับปรับรถได้
ใช่ค่ะแป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวเดินหน้าถอยหลังแต่ผมยังไม่ได้รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับตอนแรกตอนนี้ก็เป็นการออกถนนบ้างเล็กน้อยแต่ยังไม่มีรถมากเพื่อเป็นการฝึกให้ผู้เรียนนั้น
ยังไม่ครบเลย
รู้จักเลนตัวเองนะครับอย่าไปคร่อมเลนนะอย่าได้ยังมาทางซ้ายหน่อย อย่าไปอยู่ใกล้เส้นเหลืองเกินไปตั้งตรงๆไว้ ยิ้มด้วย <laughs> โอ้ยบึ้งมาตลอดเลยแต่ยิ้มจะได้ ตรงไปก่อนนะ เปิดไฟเตรียมเลี้ยวขวา แล้วก็เวลาหมุนเลี้ยวก็ค่อยๆหมุนไปทีละหนึ่งรอบแต่ถ้ามันไม่อะไรมากก็ไม่ต้องมีหมุนมาก โอเคถูกต้อง แล้วก็ใช้แล้วก็ค่อยๆคืนมา ซ้ายอีกทีหนึ่ง โอเค โอเคครับฝากกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต10 นาทีแล้วผมฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมถ้าชอบก็มานะครับมาเรียนได้เลยตั้งตรงไว้